ถ้าคุณทักไปหาเขาตอนนี้ เขาจะตอบคุณว่าอะไร ขอไพ่เปิดใจเขาทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย สี่ไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูสามไม้พลังงานของคนธาตุไฟ เด็กถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟแปดถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกสี่ดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม มีพลังงานของคนธาตุไฟคนธาตุน้ำคนธาตุลมนะคะ เป็นคนที่มีความหนักแน่น มีความตั้งใจ มีความแน่วแน่ทำอะไรทำจริง มีความอดทน มีความพยายามนะคะ เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้กับอะไรง่าย ๆ มีความหวัง มีความคาดหวังในตัวเอง ทำอะไรจะต้องมีการวางแผนนะคะ แล้วก็เวลาที่ลงมือทำอะไร เป็นคนที่มีความคาดหวังในสิ่งนั้น จดจ้องอยู่กับสิ่งที่ทำ อยากรู้ผลลัพธ์ในสิ่งที่ทำมากๆนะคะ หน้าที่การงานมีความมั่นคงนะคะ ไม่ได้มีปัญหา ไม่ได้มีประเด็นอะไร แต่ว่าความรู้สึกที่มีอยู่ภายในใจในตอนนี้ เหมือนว่าคนที่อยู่ในใจมีการนิ่งเงียบ มีการงอน มีการเหินห่างบางสิ่งบางอย่าง ถามคำตอบคำนะคะ รู้สึกว่าความรักเหมือนจะมีปัญหามีประเด็นแต่มีไม่เยอะนะคะ มีการนิ่งเงียบเงียบงันโกรธกันงอนกันนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่นิ่งที่เงียบก่อนก็ได้นะคะ แต่ว่านิ่งเงียบนั้นเหมือนกับอยากรู้ว่าเขาจะคิดอะไรรู้สึกยังไงมากกว่า หรือว่าโกรธอะไรบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับเขา ก็เลยนิ่งๆเงียบๆให้กับเขาก่อนหน้านี้นั่นเองนะคะ แล้วก็รอคอยว่าเขาจะตอบไหม รอคอยว่าเขาจะทักมาหรือเปล่า หรือว่ารอคอยว่าเขาจะรู้ตัวหรือเปล่านั่นเองนะคะ เรามาดูพลังงานของคนที่อยู่ในใจของคุณกันนะคะ คนที่ยังไม่รู้ตัวหรือว่าคนที่ยังไม่ได้ทักมาหาคุณนะคะ ขอพลังงานของคนที่อยู่ในใจคุณหน่อยเขาคือใคร ขอพลังงานของคนที่อยู่ในใจของคุณหน่อยนะคะ เขาคือใคร เดทนะคะ พลังงานของคนราศีพิจิกสามถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกหกไม้ พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูควีนถือดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุมเอ็มพอลเลอร์พลังงานของคนราศีเมษนะคะ มีพลังงานของคนธาตุน้ำคนธาตุไฟคนธาตุลม มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความนิ่ง มีเหตุผล มีความดุ ชอบควบคุมนะคะ กล้าตัดสินใจ มีความขยัน มีความอดทน สู้ไม่ถอย เป็นคนดื้อ ดื้อเงียบ โกรธเงียบ งอนเงียบด้วยนะคะ จริงๆก็ไม่ได้งอนเงียบ ก็คือแสดงออกแต่ว่าอาจจะเป็นการพูดไม่เยอะ คำพูดที่บาดจิตบาดใจก็ได้ในบางครั้ง เป็นคนที่สู้ไม่ถอย เป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียพร้อมเสี่ยงพร้อมลุยนะคะ บางทีก็ใจดี ถ้าจะใจดีก็คือใจดีอารมณ์ดีดีมากๆนะคะ เป็นคนที่มีความจริงจัง มีความตั้งใจ ไม่ใช่คนเจ้าชู้ แต่อาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ แต่เป็นคนที่มีความชัดเจนแสดงออกถึงความรู้สึกของตัวเองได้อย่างชัดเจน เวลาคบใครก็คือคบทีละคนแล้วชัดเจนมากๆนะคะ อยากปกป้องอยากดูแลพลังงานของเขาเหมือนมีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่า มีอายุเยอะกว่า อาจจะเยอะกว่าเป็น 10 ปี 5 ปี 10 ปีเลยก็ได้นะคะ ดูเป็นคนที่ควบคุมคุณจัดแจงชีวิต จัดแจงทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตให้กับคุณเลยนั่นเองนะคะ ระหว่างคุณกับเขามีปัญหามีประเด็นบางสิ่งบางอย่าง เขาอาจจะดุคุณ เขาอาจจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอึดอัด โดนควบคุมเกินไปนะคะ หรือว่าสั่งให้ทำโน่นทำนี่จนบางครั้งอาจจะแทบจะไม่ได้เป็นตัวเองเลยนั่นเองนะคะ มีความดุมากๆ ดุจนเหมือนกับว่ามีแฟนเหมือนมีผู้ปกครองเพิ่มขึ้นมาอีกคนหนึ่งเลยในพลังงานของเขานะคะ เรามาดูกันนะคะว่าหากว่าคุณทักไปหาเขา เขาจะตอบกลับคุณว่าอะไรนะคะ หากว่าคุณทักไปหาเขาในตอนนี้นะคะ คำตอบที่คุณจะได้จากเขาคืออะไรนะคะ คุณจะได้คำตอบอะไรจากเขานะคะ หากมีปัญหามีประเด็นการโกรธการงอนกันโดยเฉพาะเกิดจากความดุของเขานะคะ เขาจะตอบคุณว่าอะไร การแก้ไขความอดทนความพยายามนะคะ การปรับปรุงนะคะ ใจดีใจเย็นพูดคุยนะคะ ถามไถ่ เปิดใจปรับความเข้าใจนะคะ อธิบายนะคะ แต่ว่ามีความใจดีมากกว่าเดิมนะคะ เขาเองก็รอคอยเฝ้าคอยคุณอยู่เช่นกันนะคะ มองหาคุณ รอคอยข้อความจากคุณนะคะ คุณก็รอคอยข้อความจากเขา เขาก็รอคอยข้อความจากคุณ แม้ว่าเขาไม่ทักหาคุณก่อน แต่เขาไม่ได้ไปไหน เราก็รอคอยให้คุณทักมาเช่นกันนะคะ แล้วก็ปรับความเข้าใจนะคะ ปรับความสัมพันธ์นั่นเอง เปิดใจพูด เปิดใจคุยนะคะ โกรธกับใครงอนกับใคร คนที่ดุกับคุณมากๆ แต่หวังดีกับคุณเช่นกันนะคะ มีแฟนมีคนรักเหมือนกับมีผู้ปกครองเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคน หากตอนนี้นิ่งเงียบต่อการโกรธกันอยู่ มีปัญหามีประเด็นบางสิ่งบางอย่าง ปัญหาประเด็นนั้นเกิดจากความเจ้าอารมณ์ ความขี้โมโหของเขา ความดุของเขาชอบควบคุมของเขา หรือว่าความเป๊ะ ความเป็นระเบียบ เหมือนกับขีดเส้นให้คุณเดิน อาจจะเพราะว่ารักมาก ห่วงมาก หวงมากนะคะ ก็เลยอาจจะห้ามทำนั่น ห้ามทำนี่ หรือว่ามีข้อกำหนดให้กับคุณ หากว่าตอนนี้คุณทักเข้าไปนะคะ เขาจะตอบกลับยังไงกับคุณ เขาจะพูดคุยนะคะ เขาจะถามไถ่ เขาจะพูดดีมากๆเลยนั่นเองนะคะ หาทางออก เคลียร์ใจนะคะ พลังงานของเขาไม่เคยคิดที่จะเลิกลาหรือปล่อยมือจากคุณอยู่แล้วนะคะ หากว่าทักไปสิ่งที่เขาจะตอบกลับมานะคะ ก็คือการถามไถ่ การพูดคุย การสอบถามคุณ แล้วก็พยายามที่จะปรับความเข้าใจ ปรับความสัมพันธ์นั่นเองนะคะ คุณก็รอคอยเขา เขาก็รอคอยคุณ ตอนนี้เหลือแค่ว่าใครจะทักหากันก่อนนะคะ แม้จะดูนิ่งๆเงียบๆ แต่ก็เฝ้าคอยรอคอยข้อความจากคุณ แล้วก็ไม่ได้ไปไหนเลย อยู่ที่เดิมนะคะ รอคอยคุณอยู่ที่เดิมนั่นเองนะคะ อาจจะดูเหมือนหยิ่ง อาจจะดูเหมือนเป็นคนที่ไม่ค่อยง้อทิฐิ อีโก้ ศักดิ์ศรีค้ำคอนะคะ แต่ว่าถ้าง้อก่อนนะคะ ยังไงเขาก็อ่อนให้ ยังไงเขาก็ยอมให้กับคุณนั่นเองนะคะ แค่คุณทักไปหา คุณเทคไปหานะคะ ปัญหาที่เกิดขึ้นในตอนนี้จะมลายหายไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนั่นเองนะคะ